หลายคลิปแล้วเรามีแต่ผู้ชาย
แบบ
ทีมงานก็เลยบอกว่า
ปั๊มซิ่ง กำเบรกครับ
เป็นตาแซ่บ ทำยังไง
กำเบรก
ก็เลยค้นหาแล้ว
คนถามว่าให้กำเบรกอีก
มาทุ่งนาแห่งนี้
กำนะครับ
ไปพ่อเอาเลยผม
นี่เหมือนเดิมครับกำเบรกก็ ไม่ต้องเคาะปั๊มนะ ชุดใหม่ชุดเก่าต้องเคาะ อันนี้แปลงระบบใหม่แล้ว
ขอบคุณครับ
กำเบรกตึก ระบบใหม่ครับ ลื่นเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
ใส่ปั๊มเดิมกำเบรกแล้ว ขายหรือเปล่า กำเบรกแล้วต้องเคาะหรือเปล่าไม่ต้องเคาะครับหน้าเส้นไม่ต้องเคาะเลย ทำระบบใหม่แล้วเนี่ย ลื่นเหมือนเดิมครับ
ซื้ออย่างกันได้หรอครับ
ตอนนี้เป็นระบบ ลูกปืนเดิมกับ บูชกลางเดิมนะถ้าบูชกลางซิ่งจะลื่นกว่านี้
ใช่ไหมคือใส่มากินเนี่ยปล่อยกินจุกจริงๆ ปกติผู้หญิง
ถ้าเป็น